สวัสดีครับ ผมครูเอ เบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับก็ได้มาตกกุ้งที่บ่อ Zeed กุ้งจังหวัดอุดรนะครับ บ่อ Zeed กุ้งจังหวัดอุดร อาหารอร่อยมาก วันนี้นะครับผมใช้ เบ็ดขอสับช้างสีทอง ซึ่งวันนี้ไม่ได้ใช้เบ็ดตั้งนะครับ ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนคันที่ใช้เป็นคันแบ็กไอยารา 1.8 นะครับ เพราะว่า บ่อนี้น้ำค่อนข้างลึก ให้เราทำสายมาประมาณ1เมตร80 1เมตร80 แล้วออกมันจะมีเส้นเดียวอยู่ที่กลางบ่อ เป็นบ่อขนาดเล็ก เราก็ นำชุดปลายสายนะครับมาคล้องที่ปลายคัน ทุกครั้งที่ผมตก ผมจะใช้ชุดใหม่ทุกครั้ง เบ็ดที่ผมใช้ครั้งเดียวครับ ตกครั้งเดียว แล้วก็เปลี่ยนเลย เพราะว่าผมเป็นคนทำเองครับ ทำขายเอง ตัวเบ็ดไม่กี่บาทครับ ก็เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งวันนี้จะใช้ชุดเบานะครับชุดเบา เบามากครับทุ่นเป็นทุ่นตัวเล็ก เราก็วัดระดับน้ำให้ stopper ตัวล่างแตะน้ำครับ ทุ่นมันเป็นทุ่นตัวเล็ก ยิ่งทุ่นตัวเล็กอาการยิ่งเร็วนะครับจะบอกให้นะครับ ยิ่งทุ่นตัวเล็กอาการยิ่งเร็ว เราก็เกี่ยวเหยื่อเข้าไปนะครับตะขอสับช้าง สีทองนะครับตัวนี้ซื้อมาไม่เคยพอครับ ทำขายทุกครั้งลงไปแป๊บเดียวหมดครับ ผมก็ทิ้งลงไปนะครับบริเวณระหว่างออก2ตัว พอลงไปก็มีอาการเลยครับจมค้างอย่างนี้นับในใจ5วิ แล้วก็กระตุกขึ้นมาครับเรียบร้อยครับตัวแรก กินดีมากครับบ่อนี้วันนี้เรามาดูกัน เต็มปากครับตัวแรก สำหรับขอสับช้าง บ่อนี้นะครับไม่ให้ใช้หัวเชื้อ เราก็เกี่ยวเหยื่อเกาะลงไปเลย คันแบ็กอายาลานะครับ เวท UL ปลายอ่อน สังเกตดูนะครับจากสายหน้าไปอีกแล้วนะครับจมค้างแบบนี้จมค้างแบบนี้เราก็ทำการนับในใจ5วินาที ตอนนี้เริ่มถอนขึ้นมา พลาดครับตัวที่2เกี่ยวเหยื่อลงไปครับ ทิ้งไประหว่างออกเหมือนเดิมครับ ทิ้งไประหว่างออกเหมือนเดิม การเล่นที่ออกนะครับ ตัวนี้ก็ถ่ายไม่ทันนะครับเรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่งกินดีมากครับลงไปยังไม่ถึง2นาทีเลยกินไป3ตัวแล้ว วัดหลุดไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เต็มปากครับ ลงไปโดนอีกแล้วครับ ตัวนี้คือมันลากนะครับเราล้างสวนทางไว้ พอเราล้างสวนทางไว้นะครับให้เอ็นตึงนะครับเนี่ยครับจมค้างแล้วพอเอ็นตึงเรากระตุกเลยครับ ดูที่ปลายคันปลายคันงอเรากระตุกเบาๆก็เรียบร้อยครับ นี่คือเทคนิคการตกของผมนะครับแล้วสังเกตดูว่าวัดไม่ค่อยหลุดนะครับ เนี่ยไปด้านข้างอย่างเงี้ยครับเราล้างสวนทางไว้ครับ พอสายตึงเราดูที่ปลายคันครับพอปลายคันงอ อันนี้เหมือนจะถอนครับแล้วก็จมค้างลงไปหลุดครับ ลงไปที่เดิมครับย้ำครับซ้ำลงไปที่เดิมกินอีกครับ เรียบร้อยครับมันก็อยู่ที่เดิมแหละครับ ตัวนี้ก็ปิดที่ปลายหนวดนะครับปลายหนวด ลงไปอีกครับ ลงไปอย่างนี้จมค้างอีกแล้วครับสังเกตดูครับผมเล่นระหว่างออก จมค้างอย่างนี้นับ1 2 3 4 5เรียบร้อยครับ กินดีมากครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า ผมใช้เวลากี่นาทีในการตก อันนี้เราถ่ายต่อเนื่องเลยนะครับพอลงไปเสร็จปั๊บ อาการจมค้างอีกแล้วครับวันนี้ โหสุดยอด กุ้งกินดีมากเลยไปแล้วครับลอยไปแล้ว ลอยไปอย่างนี้เราทำการ กระตุกเลยครับ กินดีมากครับวันนี้ ก็ดูเอาครับลงไปกินลงไปกินเห็นไหมครับ ผมตั้งคันไว้นะครับพอมันลอยไปนะครับผมทำสายให้ตึงนะครับ พอสายให้ตึงดูที่ปลายคันแล้วก็กระตุกครับ ถ้าปลายคัน UL เนี่ยเราจะดูง่ายนะครับเพราะว่าพอปลายคันงอเราก็สับเลยครับ ตอนนี้นะครับผมเริ่มถ่ายตอน เริ่มตกตอน 8:15 ตอนนี้ 8:29 นะครับ ประมาณ 15 นาที เรามาดูกุ้งที่ผมได้ อันนี้ก็สมาชิกนะครับมาค่อนข้างเยอะ เราก็เว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ใส่แมสเพื่อป้องกันโควิด ผมตกใช้เวลา 15 นาที เราลองดูนะครับว่าจะได้ขนาดไหน 15 นาทีนะครับ กุ้งใหญ่ๆ ได้เกือบ ค่อนข้างเยอะครับ 15 นาที ประมาณ 8 7 8 ตัว หรือ 9 ตัวประมาณนี้ลงไปอีกแล้วครับ จมค้างครับ จมค้าง ผมก็ทำการ สายตึงครับ สายตึง ชั่งดู ตัวนี้ไม่ติดครับ วัดวืดมาแล้ว 3 ตัว ลงไปที่เดิมครับ เราซ้ำครับ พอเราชั่งตึงเราก็กระตุกนิดเดียวครับ ปลายหนวดนะครับ ตัวเมื่อกี้ ไปอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ เหมือนจะง่ายเลยนะครับ วันนี้ กุ้งมันกินครับ กุ้งกินนี้วัดง่ายเต็มปาก เห็นไหมครับ ลงไปกินอีกแล้ว ผมใช้เวลาตกชั่วโมงเดียวครับ วันนี้ ผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเสียดายมากๆ อยากจะตก กุ้งกินดีอย่างเงี้ย อยากจะตกทั้งวันเลยครับ แต่ผมมีเวลามาทำธุระที่จังหวัดอุดร ก็เลยแวะมาตกที่บ่อ Zeed กุ้ง ถ้าใครผ่านมานะครับ ก็ มาแวะนะครับที่บ่อ Zeed กุ้ง search คำว่าบ่อตกกุ้ง Zeed กุ้ง มันก็จะขึ้นแผนที่ให้เราเลยนะครับ เจ้าของบ่อใจดีมากนะครับ บอกว่าให้ปล่อยเยอะๆนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายคลิป แกก็ซัดเต็มที่เลยครับ กุ้งกินดีมาก ไปอีกแล้วครับ ดูครับ หลังสายกระตุกนิดเดียวครับ วันนี้นะครับ กุ้งกินดีมาก บ่อเนี้ยเขาพักไว้นะครับ พักกุ้งไว้ ทำให้กุ้งมันหิว เพราะฉะนั้นกุ้งมันจะกินดีมากนะครับ เราไม่ต้องห่วงเลยสำหรับ การตกแล้วกุ้งกิน วัดยังไงก็ติดครับ อันนี้ผมก็ลุยออกต่อครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว เรียบร้อยครับ สังเกตดูว่า กินดีขนาดนี้ อันนี้ของกล้ามนะครับ เห็นไหมครับ ของกล้าม ไปอีกแล้วครับ โอ้ชั่วโมงหนึ่ง สุดยอดครับ กุ้งตัวไซส์ใหญ่ด้วยครับ ไซส์สวยด้วยกุ้งบ่อนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ บ่อ Zeed กุ้งอุดร แล้วก็อุปกรณ์ตกกุ้งคูเอเบ็ดตั้ง 100% นะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับ น้ำค่อนข้างที่จะลึกทำสายมา1เมตร80ผมก็เอากุ้งทั้งหมดนะครับ มาทำเป็นอาหาร ซึ่งจะบอกว่ารสชาติอาหารของบ่อนี้ หรือร้านนี้ อร่อยมากครับ นี่คือฝีมือของผมครับ ชั่วโมงเดียว ทำได้2เมนู กุ้งผัดพริกเกลือแล้วก็ข้าวผัดกุ้ง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจอุปกรณ์โทร 095-669-2971 คูเอเบ็ดตั้ง 100% สวัสดีครับ